นี่ยำนะครับ โอ้น่ากินมากอันนี้ยำอะไรครับนี่
ยำเหมาร้านค่ะ
ยำเหมาร้านนี่ครับใส่ทุกอย่าง แม่ค้าสวยมากเลยครับ ทางนี้ก็มีตู้ตุ๊กตาให้กดด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะมากินแล้วก็มาเล่นด้วย
นี่ครับน้ำยำโอ้โห เข้มข้นมากเลยนะครับนี่ นี่ ข้าวโพดนั้นใส่ข้าวโพดสดๆเลยนะครับนี่ ยำเหมาร้านหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวได้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นเมนูของทางร้านนะครับ วัตถุดิบใหม่ๆสดๆ ถ้าถ่ายคนสวยๆ
ได้จ้า
พี่เขาจะห่วงไหมเนี่ย
ไม่หวงค่ะ เราก็ชวนพี่น้องชาวเมืองมาเที่ยวเขื่องในด้วยนะคะ
ครับนี่เครื่องในครับ
มีร้านยำอร่อยเด็ด
อ่ามาเล่นตุ๊กตาด้วยอ่า นี่ครับ ยำนี่ใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่
ยำยกเหมาร้านยกร้าน โอ้ นี่ครับนี่นะครับ โอ้อันนี้ไข่เจียวราดข้าวน่ากินมากเลยนะครับนี่โอ้โห
ใช่
โอ้โหนี่ครับ ตีนไก่ใส่เน้นๆ อืมนี่ เดี๋ยวพ่อถ่ายนี่ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีไปลวกมาอีกโอ้โห นี่ทางนี้ตุ๊กตาเขาดีใจกันใหญ่ครับคลิปตุ๊กตาได้ ครับเจ้าของร้านใจดีนะครับเป็นกันเอง
มาเยอะๆนะคะ รอต้อนรับเลยจ้า
นี่คือไหลบัวนะครับไหลบัวมาใส่ ยำยกร้าน มีไหลบัวนะครับ นี่มีเส้นบุกนะครับ กรอบๆ ในนี้มีทั้งปูมีทั้งไข่ไข่เยี่ยวม้า นะครับโอ้โห
ดูเขาเขาลวกมากันเน้นทางไหนออกมันถ่ายย่ำอื่นถ่าย
นี่คือ โอ้มีใส่หมูกรอบด้วยเหรอครับเนี่ย
ใส่ค่ะใส่ทุกอย่าง
โอ้โห มากินนะครับมากินนะครับ อร่อยกว่าในเมืองแน่นอนนะครับนี่อำเภอเขื่องในนะครับ โอ้โหนี่ครับใส่หมูกรอบด้วยแค่หมูกรอบนี่ก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับหั่นไม่ยั้งเลย ไม่รู้เขาจะดูหมูกรอบหรือเขาจะดูแม่ค้านะนี่ โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวรอ ทะเลมาลวกมาใส่อีก โอ้ให้แบบไม่กักใส่แซลมอนด้วยเหรอครับเนี่ย
ใส่ค่ะ
โอ้อันนี้ยำมาม่า โอ้โหนี่นะครับคุ้มมากเลยนะครับนี่ชามนี้ นี่ นี่นะครับ ยำยกร้าน นี่ใส่หมูกรอบเข้าไป เนี่ยนะครับใส่หมูกรอบเข้าไป โอ้โห นี่นะครับน่ากินมากเลยนะครับ ถาดนี้
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้านะครับโอ้โหคุ้มมากเลยนะครับนะครับดูบรรยากาศร้านนะครับนี่ครับบรรยากาศร้าน ครับ นี่ครับมีราดหอมเจียวด้วย ยังไม่จบนะครับยังมีโรยพริกอีก
อันนี้เรื่องอะไร
โอ้โห ต้องให้มันเข้มข้นเลยใช่ไหมครับอันนี้ จานนี้คือเสร็จแล้วนะครับยำยกร้าน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อลืม
โอ้ยังมีแซลมอนนะครับลืม ถึงว่าใส่จนแม่ค้าลืมเยอะมากนี่แซลมอนอีกนะครับ นี่ครับคุ้มไหมครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ร้านกินกับอ้วนบอกกินก็อ้วนนะครับมีที่ตุ๊กตาอยู่ที่อำเภอเขื่องในนะครับ เนี่ย ริมถนนเลยนะครับ บรรยากาศดีมากแม่ค้าก็ใจดีมาคีบตุ๊กตาได้ เนี่ยครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พระตาค่ะ
โอ้โหนี่ครับ
มาเลยจ้า
มาเลยนะครับมาเลย
เจอกันค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ